Nws xwb peb ua rua peb ib haiv Moob na, ua rua zej zog teb chaws, ua rua teb chaws suav dlawg paub, rua nwm txwv puab paub has tas yaav nuav leej twg yuav ua los yuav tsum ua raws kev raws cai, ua ncaaj ua nceeg, has leej twg los leej twg nkaag sab, has rua leej twg has rua zej zog teb chaws los suav dlawg noog has tas yog na mas kuj อธิบาย คร่าวๆ nws rua mej, tes ib ntsis tes peb le maam has อธิบาย le nuav rua หน่วยงานราชการนะ ว่าวันนี้ ในมือ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยิงคนใดคนหนึ่งให้ถึงแก่กรรม ให้ถึงแก่การเสียชีวิตได้นะครับ เราเพียงแค่ถามว่าท่านทำเกินกว่าเหตุไหมนะครับ ด้วยใจความเป็นธรรมนะครับ ด้วยใจจิต ด้วยจิตของพวกเราเนี่ยที่เป็นคนเนี่ย แล้วเรานะครับ เราวินิจฉัยได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ทำตรงนั้นเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะครับ พวกเราอาจจะไม่ได้รับการศึกษาเหมือนอีกหลายๆ ท่านนะครับ แต่ด้วยสามัญสำนึกในจิตใจเนี่ย ในความเป็นคนของเราเนี่ย Peb mus nyob tod, peb mus nyob tod, ib plag nws lug thaum twg no peb le mam mus peb เดี๋ยวเราสั่งข้าวกล่องให้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ
อำเภอนะครับ ดังนี้ครับ ที่บ้านเล่าลือ ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ 67270 วันที่ 28 ธันวาคม 2566 เรื่องขอความเป็นธรรมให้กับนายอัจฉริยะ บำรุงคีรี ผู้เสียชีวิตและครอบครัว เรียน นายกิต คงเนียน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ สืบเนื่องจากวันที่ 26 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 6.00 น. ได้มีชุดเจ้าหน้าที่ประมาณ 10 คน ได้เข้ามาตรวจค้นบ้านนายอัจฉริยะ บำรุงคีรี บ้านเลขที่ 16/2 หมู่ 9 ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งในขณะนั้นมีนายรามัน บำรุงคีรี นางไม บำรุงคีรี นางสาวนารีรัตน์ เทียมจันทึก นายอรรถสิทธิ์ บำรุงคีรี นางสาวอัญชุลี บำรุงคีรี และนายอัจฉริยะ บำรุงคีรี ผู้เสียชีวิต ได้เป็นผู้นำพาเจ้าหน้าที่ตรวจค้นบ้าน ปรากฏว่าไม่พบยาเสพติด อาวุธปืน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆ เลย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ต้องสงสัยให้นำไปตรวจค้นต่อที่ไร่ของมารดาของผู้ต้องสงสัย ที่บ้านเล่าเม้ง หมู่ที่ 14 ตำบลเขาค้อ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 500 เมตร ทางญาติเกิดความไม่สบายใจ กลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นจึงขอเดินทางไปด้วยนะครับ ผู้ที่เดินทางไปด้วยซึ่งประกอบด้วยนางไม บำรุงคีรี นางสาวอัญชุลี บำรุงคีรี และนายคมสัน เทียมจันทึก โดยมีนายอรรถสิทธิ์ บำรุงคีรี ได้ขับรถตามไปทีหลังนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นกระท่อมในไร่หลังที่ติดบ่อน้ำไม่พบสิ่งกฎหมายใดๆ จึงได้ขึ้นมาค้นกระท่อมในไร่อีกหนึ่งหลังที่อยู่ติดกับถนน ขณะผู้ต้องสงสัย ที่ติดถนนขณะตรวจผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีเพราะว่าได้วิ่งหนีเพราะเกิดความกลัวและมีเจ้าหน้าที่สองนายได้วิ่งตามไปและได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3 นัดเจ้าหน้าที่อ้างว่ามีการขัดขืนการจับกุมทำให้ปืนลั่นใส่ผู้ต้องสงสัย แต่ในข้อเท็จจริงขณะนั้นยังมีนางไมบำรุงคดีมารดานางสาวอัญชุลีบำรุงคดีน้องสาวและนายคมสันเทียมจันทึกอาเขยและนายอรรถสิทธิ์บำรุงคดีน้องชายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอดแต่ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดตามที่เจ้าที่อ้างถึงพวกเราชาวบ้านและญาติผู้เสียชีวิตที่ได้เข้าไปในเหตุการณ์เกิดข้อสงสัยคลางแคลงใจหลายประการดังนี้ครับ 1. เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้น เข้าค้นบ้านถูกต้องโดยชอบโดยกฎหมายหรือไม่ดำเนินการตามพรบอุ้มทรมานหรือไม่ 2. การปฏิบัติหน้าที่ของชุดตรวจค้นของตำรวจสภ.เขาค้อได้ดำเนินการตามพรบอุ้มทรมานหรือไม่ในการตรวจค้นครั้งนี้รวมถึงการบังคับขู่เข็ญกดดันให้ผู้ต้องสงสัยนำพาไปค้นต่อที่ไร่ของมารดาของผู้ต้องสงสัยจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องสงสัยถูกยิงจนถึงแก่ความตาย 3. อส.วิชัยใช้อำนาจหน้าที่ใดไล่ยิงผู้ต้องสงสัยถึง3 นัดจนถึงแก่ความตายทั้งที่มีเจ้าที่ตำรวจปิดล้อมอยู่หลายคนเกินกว่าเหตุหรือไม่ 4. การรายงานเหตุของสภ.เขาค้อถูกต้องตามข้อเท็จจริงหรือไม่ 5. ผู้ต้องสงสัยถูกยิงเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะค้นพบยาเสพติด 6. ผู้ต้องสงสัยวิ่งหนีเพราะความกลัวไม่ได้ต่อสู้หรือขัดขืนแต่อย่างใดไม่มีอาวุธแต่อย่างใดตามที่สภ.เขาค้อรายงาน 7. ตลอดระยะเวลาการตรวจค้นผู้ต้องสงสัยเป็นคนนำตรวจค้นทุกที่ตามคำขอของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างมิได้ขัดขืนแต่อย่างใดเมื่อทำการตรวจค้นที่บ้านเสร็จตามหมายค้นของศาลหล่มสักก็ปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดแต่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาพยายาม พูดหรือบังคับกดดันผู้ ต้องสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่ามียาเสพติดและปืนอยู่ที่ใดทั้งที่ได้ทำตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยทั้งหมดแล้วและไม่ได้พบอะไรและยังได้บังคับขู่เข็ญให้ผู้ต้องสงสัยพาไปค้นต่อที่ไร่ของมารดาผู้ต้องสงสัยอีก แต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจของผู้ต้องสงสัยก็ได้นำพาเจ้าหน้าที่ไปค้นต่อที่ไร่จนเสร็จและไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด ระหว่างตรวจค้นที่ไร่ตำรวจและอาสาก็พูดกดดันผู้ต้องสงสัยอยู่ตลอดเวลาเช่นเคยว่าปืนกับยาเสพติดอยู่ที่ใด แต่เมื่อค้นที่ไร่แล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอีกจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องสงสัยเกิดความกลัวและได้วิ่งหนีจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องสงสัยถูกอส.วิชัยใช้อาวุธปืน วิ่งไล่ยิงจนถึงแก่ความตาย ข้อ 8 ระหว่างผู้ต้องสงสัยถูกยิงเสียชีวิต มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาพยายามเดินหาและเก็บปลอกกระสุนปืนไป เหตุใดจึงไม่รอให้พิสูจน์หลักฐานมาถึงก่อน 9 หลังจากที่อส.วิชัย วิ่งไล่ยิงสิ้นเสียงกระสุนปืนจำนวน 3 นัด ร่างผู้ต้องสงสัยก็ล้มลงกองกับพื้น แต่ผู้ต้องสงสัยยังไม่สิ้นใจในทันที หายใจโรยรินนอนกับพื้น เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแต่อย่างใด ทำเพียงแค่ยืนมองดูผู้ต้องสงสัย หายใจโรยรินกับพื้น ก่อนบรรดาผู้ต้องสงสัยจะวิ่งเข้ามาโอบกอดและร้องไห้ ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ จากเจ้าหน้าที่ งานที่เกี่ยวข้องเข้ามารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต้องเข้ามาเยียวยาดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิต เพราะตั้งแต่เสียชีวิตมา 3 วัน ยังไม่มีหน่วยงานไหนหรือคนใดเข้าไปติดต่อหรือประสานช่วยเหลือเลยสักคน ขอให้ท่านช่วยดำเนินการในสองเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน หากไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับความเป็นธรรมตามที่ข้าพเจ้าได้ร้องขอไป พวกข้าพเจ้าจะเดินไปเยี่ยมและจะนำศพนายอัจฉริยะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความช่วยเหลือให้เกิดความเป็นธรรมในครั้งนี้ด้วย ด้วยความนับถืออย่างยิ่ง อรรถสิทธิ์ บำรุงคีรี ตัวแทนชาวบ้านเล่าลือ บ้านเล่าเม้ง ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
ท่านผู้ว่าตอนนี้ท่านไปเข้าเฝ้าที่เรียน
ท่านรองครับ เชิญที่
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายอัจฉริยะ สมบูรณ์คีรีนะครับ ที่เสียชีวิตและครอบครัว ต้องขออนุญาตนำเรียนครับวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกฤษคำเมืองเนี่ยท่านไป นำนักเรียนอสสนะครับทุนของในหลวงไปเข้าเฝ้าที่กรุงเทพและมอบให้ผมเองนายชนก นาคพันธ์ครับได้มารับเรื่อง ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องนี้เองเนี่ยท่านว่าท่านกฤษคำเมืองเนี่ยท่านได้สั่งการมาเลยนะครับว่าเรื่องนี้ ดำเนินคดีไปตามกฎหมายประการแรกนะครับรวมทั้ง ท่านได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเป็นตำรวจเป็นอำเภอเป็นที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ดำเนินการไปตามกฎหมายเลยนะไม่ได้เข้าใครออกใครหรือว่า คือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นแหละนะครับอันนี้ประการแรกเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ ท่านบอกว่ายังไม่มีหน่วยไหนไปเยียวยาเนี่ยต้องเรียนท่านนะครับว่า เรามีกองทุนยุติธรรม ซึ่งสามารถที่จะไปขอ เงินได้เหมือนกันเถอะนะมีการช่วยเหลือได้แต่ว่าต้องเรียบร้อยก่อน นะครับภายในกำหนดก็คือจะมี เยียวยาเงินตอบแทนค่าเสียหายแก่ผู้ ถูกทำผิดทางคดีอาญา ของกองทุนยุติธรรมนะครับอันนี้ต้องเรียนว่ามีให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมกับท่าน ไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องครับของท่านอยู่บ้านเล่าลือเนาะอยู่บ้านเล่าลือเขาค้อ เราก็ ต้องเรียนทุกคนทุกท่านว่า ท่านกฤษคงเมืองเนี่ยท่านห่วงใยนะครับ ท่านไม่ได้ ละทิ้งเลยท่านบอกว่า ได้ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่ตามกฎหมาย ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับในส่วนข้อเรียกร้องที่ท่านเรียกร้องมา2ข้อเนี่ย นะครับ ทางผมเองรับไว้นะครับแล้วก็จะไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้นะครับในข้อ1ข้อ2เนี่ยนะครับ ใน เรื่องของการที่จะออกคำสั่งย้าย ท่านปลัด กนกศักดิ์กับอส วิชัยเนี่ย อันนี้ก็เรารับไว้นะครับแล้วก็ดำเนินไปตามขั้นตอนของเรื่องต่อไป ในบางเรื่องนะครับ ความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ ถามว่าตั้งใจไหมหรือคาดคิดไหมที่จะเกิดอาจจะ มันพลาดไปได้นะครับอันนี้ต้องว่ากันไปก่อน ในส่วนของความเป็นธรรมยืนยันเต็มที่ครับท่านผู้ว่าให้ทุกฝ่ายเนี่ยดำเนินการไปตามกฎหมาย รวมทั้งได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นอำเภอเป็น หลายฝ่ายเนี่ยนะครับให้ดำเนินการไปตาม ว่ายังไงว่าอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ท่านเรารับเรื่องไว้แล้วก็จะดำเนินการให้ท่านนะครับ อันนี้ด้วยความห่วงใยจากท่านผู้ว่า ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็สั่งการมาที่ผมนะครับว่าได้รับเรื่องไว้ แล้วก็ดำเนินการไปตาม กฎหมาย ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมี ใครไปทำหรือยุ่งยิ่งเนี่ยที่ท่านก็อย่างท่านกังวลนะครับเพราะว่าในส่วนของการที่ต้องดำเนินการตามมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ว่ากันไปตามกฎหมายว่าความไปตามกฎหมายนะครับ เราเอง ผมเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ นายอรรถสิทธิ์นะครับกวินคีรีซึ่ง อรรถสิทธิ์ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ เป็นน้องชายใช่ไหมครับแต่ในส่วนของ อะไรนะ อัจฉริยะนี่คือคนตายเนาะแล้วแม่นี่คือนางมาลัยกวินคีรีนะครับก็อันนี้แม่เนาะ โอเคก็เสียใจด้วยนะครับคุณแม่เพราะว่าเราเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนี้หรอกนะครับแต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเองก็จะช่วยดูแลเต็มที่แหละรวมทั้ง โอเคครับ อันนั้นก็ ท่านสั่งการแล้วแหละนะครับให้ทุกฝ่ายดำเนินคดีตามดำเนินการไปตามกฎหมายไม่ได้ว่าจะไม่ให้ความยุติธรรมกับท่านนะครับอันนี้คือครับนะขอบคุณนะครับขอบคุณ เดี๋ยวผมให้ทาง
ครับผม
จะให้ทางผู้กองการ รับเรื่อง เป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้วเนี่ยนะดำเนินการเดี๋ยวก็ ผมจะไล่ไปตาม หมวดตามขั้นตอนของเรื่องนะ
ท่านรองครับใช้เวลานานใช้เวลานานไหม ในการเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่าพวกเราเป็นชาวเขาเผ่าม้งพวกเราต้องมีพิธีกรรมด้วยอย่างนี้ครับเราก็เอาน้องมาจริงๆแล้วมันต้องเข้าบ้านแล้วต้องไปทำพิธีกรรมในบ้านแต่ตอนนี้ยังทำได้เพราะว่า เรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็สองก็คือว่ายังไม่มีหน่วยงานที่ว่าถ้าท่านบอกว่า ให้ดำเนินการตามกฎหมายถ้าเป็นเดือนนะครับแสดงว่าผมต้องดองเป็นเดือนต้องแช่เป็นเดือนเลยใช่ไหม
คือ
ครับนั่นคือผมอยากให้
เรายกตัวอย่างนะอย่างหนึ่งคือกรณีที่ว่า
ครับ
ไม่ได้มีส่วนในการผิดกฎหมายเนี่ย เขาก็ให้เงินทดแทน มีค่าใช้จ่ายในคดีอาญาหลายๆคนคงจะได้รับแล้วแหละเพราะว่ามันมีคดีของเขาอยู่คดีอาญาเราให้นะครับแต่ว่า มันต้อง คือกฎหมายเนี่ยมันไม่จ่ายให้ทันทีได้เลยถูกไหม
ครับคือเรื่องตามกระบวนการตามกฎหมายพวกผมเข้าใจแต่ว่าเรื่องของหัวใจเรื่องของความเป็นมนุษย์เนี่ยครับหน่วยงานข้าราชการในพื้นที่เนี่ยควรใส่ใจแล้วก็เข้ามาหาพวกเราต้องมาคุยครับ เราลูกชายเราน้องชายหลานชายเราโดนยิงนะครับแต่ไม่มีหน่วยงานสักหน่วยงานเลยเข้ามาหาพวกเรา เข้ามาทำเข้าใจหรือมาเยี่ยมหรือมาให้กำลังใจหรือมาขอโทษอันนี้คือที่พวกเรา อยากได้แล้วก็เรื่องพวกนี้มันถ้าพวกเราไม่ได้รับการแก้ไข ถ้าอนาคตต่อไปมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกพวกเราจะ เชื่อใจกันได้ยังไงครับ นะ ครับแล้วอีกข้อนี้คือขอทวงถามว่าระยะเวลาในการสั่งย้ายสองคนนี้ออกในพื้นที่เนี่ยใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่เพราะว่า
จะดำเนินให้เร็วที่สุดนะครับ
เร็วที่สุดนะครับ
ครับ ก็ ครับก่อนอื่นก็คงต้องขอ ขอบคุณนะครับท่านรองนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับเสียสละเวลามารับเรื่องราวนะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของพวกเรานะครับ จริงๆแล้ว ที่มาวันนี้นะครับก็ เราก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะครับ เราเพียงแค่ว่าบุตรหลานของเราเนี่ย เราด้วยจิตสำนึกนะครับด้วยพฤติกรรมนะครับเราดูแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วทุกอย่างมันต้องได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับ พวกเราก็เลยมา ขอให้ท่านได้รับเรื่องราวของเรานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับพวกเราทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มาพบท่านแล้วก็อยากให้ท่านช่วยดูแลด้วยนะครับในฐานะท่านเป็น พ่อบ้านพ่อเมืองนะครับเป็นที่เคารพนะครับของพวกเรานะครับเพียงแค่เคสนี้เนี่ยมันเกินไปไหมเท่านั้นเองนะครับถ้าเกินไปเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ เราท่านเนี่ยได้อยู่ด้วยกันได้เท่านั้นเองนะครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็ผมมีอีกเรื่องนึงครับคือตอนเช้าที่เราไปที่อำเภอนะครับมีเจ้าหน้าที่ กล่าวทำร้ายน้ำใจพวกเรามากนะครับปปส.บอกว่าหลานคนนี้เคยโดนโทษคดีตั้งแต่ปี 50 นี่ผ่านมากี่ปีแล้วยังบอกว่ายังมีพฤติกรรมในการครอบครองยาและมีอาวุธปืน ซึ่งหลานคนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมาอยู่กับพวกเราตั้ง 6-7 ปีแล้วครับทำมาหากินสุจริตทำเกษตรอินทรีย์หาเลี้ยงครอบครัวตัดผักขาวท้ายตัดผักขายเช้าเย็นทุกวันจนชาวบ้านก็เห็นกันหมดครับว่าไม่มียุ่งเรื่องเกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดหรืออาวุธปืนเลย นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ปปส.บอกว่ามี แล้วก็โอ้โหพูดเหยียดหยามพวกเรามากเลยว่า แล้วทำไมพวกคุณไม่รู้เลยหรือว่าลูกคุณเป็นอย่างนี้ ทำไมพวกผมไม่รู้เพราะว่าท่านได้รับคำสั่งได้รับข้อมูลจากเบื้องบนอย่างเดียวจากใครก็ไม่รู้แต่หลานคนนี้อยู่กับพวกเราตลอดเวลาเรารู้นิสัยเขาดีครับว่าเขาเป็นคนยังไงเป็นคนขยันครับทำการเกษตรอินทรีย์ด้วยปลูกผักขายเช้าเย็นเช้าเย็น ทุกคนเห็นทุกคนซื้อผักนะครับอันนี้คือความคลางแคลงใจและความน้อยเนื้อต่ำใจพวกเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งพวกเราก็เป็นคนที่เกิดบนแผ่นดินไทยและพวกเราเกิดบนพื้นที่เขาค้อด้วยและพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นคนสู้รบบนพื้นที่เขาค้อด้วยตั้งแต่ปี 2503 ที่พวกเรามาอยู่บนเขาค้อ เล่าลือบ้านเล่าลือนะครับแล้วพวกเรามาอยู่จน มาอยู่ก่อนที่เขาจะประกาศเป็นเขตป่าสงวนอีกนะครับเรามาอยู่เยอะแล้วเราต่อสู้กับรัฐคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยครับผมเลยว่าคือสิทธิ์ของพวกเราเนี่ยมันถูกลิดรอนตลอดและพวกผมอยากมาขอความเป็นธรรมนะครับหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ฝากท่านรองผู้ว่าด้วย
เดี๋ยว ถ้าส่งกลับที่บ้านเนี่ย